เรามาดูเรื่อง concept ของไอตัว direct method ก่อนเนาะ โอเค แม่ ขีดเส้นใต้ทั้งนิดนึงเนาะ มาดูว่าไอตัว The Direct Method นี่ concept มันเป็นยังไง เอา linear spring linear spring linear spring ยังไงครับ อ้าว เดี๋ยวก่อนเขียนแล้วเจ๊งเลย linear spring เนี่ยของคุณเนี่ยชอบจะใช้สูตรนี้ก่อนเนาะก็คือ F เท่ากับ kx แต่ผมขอเปลี่ยนเป็นไอ้นี่แล้วกันเนาะ เปลี่ยนเป็น F เท่ากับ k คูณกับ เอาเดลต้าแล้วกันเนาะเดลต้าสายพันธุ์เดลต้าเปล่าเนี่ย ไอตัวเดลต้านี่คืออะไรครับ เดลต้านี่ต้องอธิบายก่อนว่าเดลต้าคืออะไร เดลต้าตัวนี้เนี่ยนะครับความยาวที่เปลี่ยนแปลงความยาว ที่เปลี่ยนแปลง จากสภาพ อะไรเนี่ยขอใช้ภาษาอังกฤษแล้วกันนะสภาพอะไรครับ undeformed นะครับ undeformed นี่ก็คือมันไม่ยืดไม่ยืดไม่หดนะสปริงเนี่ยมันไม่ยืดไม่หดนะครับไม่ยืดไม่หดความยาวที่เปลี่ยนแปลง จากสภาพ undeformed แล้วตรงนี้ไอ้ถ้าบอกว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็แสดงว่าเอ้ยมันเราไม่ได้สนใจทิศทางอ่ะมันจะยืดก็ยืดสมมติยืด5มิลหด5มิลเราก็ใช้5มิลตลอดนะครับเพราะนั้นก็คือมันเป็นบวกตลอดน่าจะเป็นบวกตลอดอ่ะคือตอนนี้เหมือนกับคุณไม่ค่อยสนใจทิศทางอ่ะถ้าคุณใช้แบบคลาสสิกของคุณเนี่ยนะครับแบบกลศาสตร์แบบคลาสสิกเนี่ยพวกนี้ก็คือมันก็เป็นบวกตลอดเวลา มันก็เป็นบวกเนาะ คือมันจะยืดจะหดคุณก็มันก็ยืดหดก็เป็นความยาวที่เปลี่ยนแปลงคุณก็เหมือนมันเหมือนเป็นบวกตรงนี้มันเหมือนหาขนาดของแรงแค่นั้นเองอันนี้คือขนาดของแรงใช่ไหมครับ F เนี่ยขนาดของแรง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นบวกทั้งหมดแหละคุณใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงใช่ไหมพอตรงนี้ก็ขนาดของแรงเนี่ยเห็นไหม ขนาดของแรงเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเดลต้าก็เป็นความยาวส่วนค่า k ก็เป็น linear spring ก็เป็นค่า k ตัวเดียวเป็นสมการเส้นตรงนะประมาณอย่างเงี้ยนะคุณจะนึกกราฟออกว่านึกกราฟออกไหมก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม เป็นสมการเส้นตรงอันนี้ก็จะเป็นเดลต้าอันนี้ก็จะเป็น F อะไรแบบเนี้ยนะครับ slope เป็น k แบบนั้นไปนะครับอันนี้คำว่า linear spring ก็หมายความว่าไอ้กราฟตรงนี้เป็นเส้นตรงเนี่ยในกราฟนี้เป็นเส้นตรงนะครับถ้ากราฟเป็นเส้นโค้งเป็นอะไรอย่างอื่นก็เป็นได้นะไม่ใช่เป็นไม่ได้นะเว้ยเป็นได้แต่ว่าไอ้สปริงพวกนั้นก็เป็นพวกอะไรสปริงแหนบสปริงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นหรือสปริงที่แบบเขาทำมาไอเนี่ย อะไรนะสปริงที่มันทำมาแล้วแบบมันอ้วนอ้วนไม่เท่ากันอ่ะไอ้ขดสปริงเนี่ยมันอ้วนไม่เท่ากันมันก็ไม่ใช่แบบนี้นะคือผมว่ารุ่นใหม่ๆมันคงมีสปริงอย่างที่ผมบอกอ่ะมันไม่ได้เป็นเส้นตรงแบบนี้หรอกนะครับอันนี้เป็นสปริงแบบโบราณเหมือนสปริงในปากกาคุณอะไรอย่างเงี้ยนะมันสปริงแบบ พื้นๆอ่ะสปริงแบบพื้นๆอย่างเงี้ยนะก็มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาล่ะทีนี้มาดูต่อว่าแล้วในกลศาสตร์กับใน finite element เนี่ยนะครับมันเป็นยังไงจะหาเดลต้าจะคำนวณอะไรยังไงนะครับทีนี้มาดูว่าในกลศาสตร์ของคุณ ในกลศาสตร์ของคุณเนี่ยเวลาคุณวาดเนี่ยสมมุติคุณวาดไอตัวสปริงของคุณเนี่ยตรงนี้สมมุติตรงนี้มีกำแพงนะมีกำแพงใช่ไหมครับแล้วคุณก็มีสปริง ใช่ไหมครับอันนี้เป็นสปริงเนาะ เราก็ เขียนเป็นอย่างนี้เลยตึ๊ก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 อย่างนี้เนาะ อันนี้เป็นสภาพเป็น undeformed นะครับ สภาพเป็น undeformed ตรงนี้คุณก็บอกเฮ้ยอย่างนี้ไอ้นี่เราเรียกเป็นความยาว L0 ได้ไหมเนี่ยเป็นสภาพ undeformed เนี่ยตรงนี้สภาพ undeformed ตรงนี้เป็นความยาวเป็น L0 ถูกไหมครับ L0 นี่ก็คือเป็นสภาพแบบก่อนจะโดนยืดนะครับก่อนจะโดนยืดนะครับทีนี้ถัดมาถ้ามันโดนยืดไปแล้วมันเป็นไงครับผมวาดอีกนะถ้าโดนยืดไปแล้วมันก็อาจจะอยู่ในสภาพแบบนี้ อันนี้เรียกว่า deform ไปแล้วนะครับ deform ไปแล้ว นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นความยาว L ก็แล้วกันนะครับตรงนี้เป็นความยาว L ไม่ขี้เกียจเปลี่ยนสีแล้วครับรีบวาดก่อนดีกว่า ตรงนี้เป็นความยาว L นะอันนี้เป็นแบบกลศาสตร์นะอันนี้เป็นแบบกลศาสตร์นะครับเป็น mechanics นะครับ ตอนคุณเรียนกลศาสตร์ก็จะประมาณแนวนี้ถูกไหมครับแล้วคุณก็จะได้ว่า ไอ้ตัวเดลต้าของคุณที่นี้เปลี่ยนสีดีกว่านะครับตัวเดลต้าของคุณเท่ากับอะไรครับตัวเดลต้าของคุณเนี่ยเท่ากับ L ลบ L 0ถูกไหมครับช้าๆเนาะช้าๆอย่างนี้เนาะอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ชัดเจนเนาะก็คือ ตอนที่มันยังไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างเนี่ยยังไม่โดนยืดไม่โดนดึงอันนี้ผมตีซะว่ามันเป็น sense ของการดึงนะครับก็คือมันมีความยาว L0 อยู่นะครับแล้วก็พอมันโดนดึงไปแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่าสปริงผมพยายามวาดให้มันถ่างออกเนาะ ผมพยายามวาดให้มันถ่างออกนะครับแล้วก็เป็นไงครับ มันก็จะมีความยาว L เพราะนั้นตัวเดลต้าของคุณเนี่ยก็จะเป็นอะไรครับก็จะเป็น L ลบ L0 อันนี้ deform จากการดึงนะครับจากการดึง คุณไม่ต้องตกใจว่าอาจารย์ครับแล้วทำไมอาจารย์ต้องวาดเป็นดึงนะถ้าเป็นกดก็เป็นกดก็ถ้าเป็นแรงกดสมมติเป็นการกดแล้วมันหดเข้าไปเที่ยวนี้จะติดลบแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะ <laughs> เที่ยวนี้มันติดลบนะ ติดลบทีนี้พอติดลบปั๊บเนี่ย พอติดลบปั๊บเนี่ยคุณก็จะอ้าว F ก็ติดลบสิเดี๋ยวก่อนใจเย็นตอนนี้ไอ้วิธีกลศาสตร์ของคุณเนี่ยมันมีจุดอ่อนตรงนี้แหละครับคือพอมันเป็นโทษทีพอมันเป็นกดกับเป็นดึงเนี่ยมันจะต้องมีเป็นบวกเป็นลบถูกไหมครับเอางี้ดีไหมเป็นบวกเมื่อเป็นแรงดึงเนาะเป็นบวกเมื่อเป็นแรงดึงแล้วก็เป็นลบเมื่อเป็นแรงกดนะครับเป็นบวกเมื่อเป็นแรงดึงอย่างนั้นถ้าอย่างนี้ผมขอลบตรงนี้ก่อนเป็นบวก กรณีดึงกรณีแรงดึง นี่คือสาเหตุที่ผมยังเขียนเป็นชีตไม่ถนัดนะครับเพราะว่ามันยังมีความไม่ลงตัวไอ้เรื่องของการกำหนดเครื่องหมายเล็กๆน้อยๆมันยังไม่เคลียร์นะครับทำให้ผมยังตรงเนี้ย part แรกๆเนี่ยผมยังเขียนเป็นอะไรเป็นเอกสารดีๆเนี่ยยังเขียนไม่ถนัด นะครับ เป็นบวกกรณีแรงดึงเพราะฉะนั้นอย่างนี้ก็เป็นลบกรณีเป็นแรงกดนะครับมันก็จะสอดคล้องกับตอนคุณเรียน Mechanics of Material จำได้ไหม Mechanics of Material เวลา แรงดึงก็เป็นบวกใช่ไหมแรงกดก็เป็นลบแล้วทำให้ไอ้ระยะมันลบไปด้วยอะไรเงี้ยพอจำได้ใช่ไหมครับตอนที่ มันเป็น axial loading นะครับ โอเคอย่างนี้ตรงนี้ก็หมดปัญหาเรื่องเครื่องหมายไปทีนี้ เวลาเราเรียน finite element เนี่ยเรา ไม่ใช้วิธีแบบนี้นะครับเราไม่ใช้วิธีแบบนี้นะครับมันทำให้ยุ่งยากนะครับ finite element มันมีวิธีที่เป็นระบบ นะครับมันมีวิธีที่เป็นระบบเลยนะครับทีนี้วิธีที่เป็นระบบทำไง ผมก็ วาดให้ดูแล้วกันนะครับวิธีที่เป็นระบบที่นี้ใช้สีน้ำตาลมันดีเหมือนกันนะใช้สีนั้นสีนี้ได้นะครับFinite element เป็นอย่างนี้ครับ แกน x ตั้งแกน x เลยนะแกน x อยู่งี้นะตั้งแกน x ไว้แบบนี้นะครับ ระยะนี้เรียก x 1 x 1ระยะนี้เรียก x 2นะครับ ชัดเจนแบบนี้เลยเนาะเอากันแบบนี้เลย แล้วยังไงครับพอมันเป็น undeformed เนี่ย ตรงนี้ undeformed L เท่ากับ x 2ลบ x 1อย่างนี้เลยตรงๆเลย นะครับตรงๆเลยนะแบบนี้เลย L เท่ากับ x 2ลบ x 1นะครับทีนี้ถัดมาครับถัดมาก็คือ อาจจะดูเตี้ยหน่อยไม่เป็นไรนะครับโอ้ตอนผมนี่ผมเขียนในกระดานนี่เตี้ยเลยนะเนี่ยเตี้ยมากเลยเนี่ยไม่เป็นไรครับ อันนี้คือ deform แล้วนะครับ แกน x ตั้งเหมือนเดิมนะครับแกน x ตั้งแบบนี้ระยะนี้เรียก x 1นะครับบวก u 1 x 1บวก u 1นะครับ u เดี๋ยวผมอธิบายว่า u คืออะไรกัน เดี๋ยวค่อยอธิบายขอวาดรูปให้เสร็จก่อน เพราะฉะนั้นระยะตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับระยะนี้ก็จะเป็น x 2บวกกับ u 2นะครับ u เท่ากับ displacement อันนี้ผมเรียกว่าภาษาไทยผมขอเรียกเป็นระยะเคลื่อนแล้วกันนะครับ ผมจะบอกคุณว่า ไอ้คำว่า displacement เนี่ย ถ้าคุณเรียนใน Dynamics เนี่ยอาจารย์เขาจะบอกคุณว่ามันเป็นระยะ กระจัดหรือการกระจัดผมชอบเรียกคำว่าการกระจัด นะครับผมชอบเรียกว่าการกระจัดคือพอมันมีคำว่าระยะแล้วมันทำให้คิดแต่ว่ามันเป็น ระยะทางหรืออะไรเงี้ยจริงๆจะเรียกระยะกระจัดก็ได้นะการกระจัดหรือระยะกระจัดก็ได้นะครับอันนี้แต่ผมเรียกเป็นระยะเคลื่อนเหตุผลก็คือ displacement มันใช้ได้ในสองบริบทนะครับใน2บริบทคือบริบทที่เป็น statics แบบเนี้ย เราไอ้บริบทที่เป็น static อย่างเงี้ยมันเป็นระยะที่มันเคลื่อนไปจากสภาพสมดุล มันไม่ได้เคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับคือถ้าเป็น dynamics เนี่ยมันเคลื่อนไปเรื่อยๆนึกออกไหมคือมันสองบริบทมันต่างกันนะครับแต่มันใช้คำเดียวกันคือ displacement นะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมแปลเป็นไทยเนี่ยถ้ามันเป็นใน sense ของ statics เนี่ยนะครับผมจะใช้คำว่าระยะเคลื่อนก็คือมันเคลื่อนออกไปจากเดิมที่เป็นสภาพสมดุลเนี่ยเท่าไหร่ จบแต่ถ้าเป็นระยะกระจัดเนี่ยก็คือมันไปเรื่อยๆมันอยู่ใน dynamic มันไปเรื่อยๆผมจะใช้คำว่าระยะกระจัดนะครับผมจะไม่ใช้คำว่าระยะเคลื่อนเพราะนั้นตอนนี้ finite element ของคุณเนี่ยมัน based on ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มันเป็น statics นะครับเพราะนั้นผมเลยใช้คำว่าระยะเคลื่อนแทน ไม่ต้องตกใจไม่ต้องอะไรมันเป็นความเห็นผมอีกแล้วนะครับคนอื่นเขาใช้ระยะกระจัดกันหมดแต่ว่าผมพอมาใช้ระยะกระจัดกับปัญหา static มันงงครับผมก็เลยขอใช้สองคำที่ไม่เหมือนกันนะครับก็คือถ้าเจอใน static ผมเรียกระยะเคลื่อนถ้าเจอใน dynamics ผมก็เรียกระยะกระจัดนั่นแหละครับ นะเข้าใจเนาะทีนี้พอมันเป็น deform แล้วเนี่ย L ของคุณคืออะไรครับ เอ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่ L เฉยๆนะครับต้องไอ undeform นี่เป็น L0 นะครับขออภัย แล้วก็ถัดมาตรงนี้แก้ทันไหมตรงนี้เป็น L0 นะครับตรง undeform เนี่ยเป็น L0 นะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็น L0 นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้พอมันยืดแล้ว L ของคุณก็จะกลายเป็นอะไรครับก็จะกลายเป็น x 2บวกกับ u 2ลบ x 1บวกกับ u 1พอตรงนี้แหละครับคุณจัดรูปดีๆจัดรูปดีๆจัดรูปดีๆนะครับจัดรูปดีๆเป็นยังไงครับจัดรูปดีๆผมจัดรูปดีๆก็จะกลายเป็นอะไรครับเท่ากับ x 2ลบ x 1บวกกับจัดรูปดีๆใช่ไหมครับเป็น u 2ลบ u 1เห็นไหมครับ เริ่มเห็นอะไรหรือยัง เริ่มเห็นอะไรยังเท่ากับ L 0บวกกับ u 2ลบ u 1ย้ายข้าง ย้ายข้างอ้าวย้ายข้างย้ายข้างจัดรูปดีๆย้ายข้าง ใช้สีน้ำเงินซ้ำอีกก็ได้พอจัดรูปดีๆย้ายข้างเป็นไรครับ จัดรูปดีๆย้ายข้างก็จะได้เป็น u 2ลบ u 1เท่ากับอะไรครับเท่ากับ L ลบ L 0หรือไอตัวเนี้ย u 2ลบ u 1ก็คือตัวเดลต้าที่เราต้องการนั่นเอง เห็นไหมครับเห็นไหมครับตัวเดลต้าที่เราต้องการนั่นเอง นะ อ่ะความแตกต่างเป็นยังไงอ่ะ finite element เขียนสักหน่อยตรงนี้เป็น finite element นะครับ คุณจะเห็นระบบการตั้งแกนอะไรต่างๆของ finite element เนี่ย คือมันเป็นระบบแกนที่ตายตัว นะครับอย่างเนี้ยตรงเนี้ยเราตั้งแกน x ไปทางขวาเป็นบวกใช่ไหมครับมีการนิยาม displacement ขึ้นมานะครับว่าไอ้จุด x 1ของคุณเนี่ยจุดเบอร์1เนี่ยจุดเบอร์1ตรงนี้คือเบอร์1นะ ผมมาเขียนนี้ผมเอาใส่เลข1ไว้ด้วย ตรงเนี้ยคือมันเหมือน node 1 node 1ตรงนี้ node 2เนี่ยมันขยับมาเนี่ยไอ้เบอร์1เนี่ยมันขยับมาเท่าไหร่มันก็จะมี displacement เป็น u 1นะครับ x 1ก็อยู่เป็น x 1เหมือนเดิมก็คือตำแหน่งดั้งเดิมของมันนะครับแล้วก็ ไอตัว จุดที่2เนี่ยก็จะจับมา u 2ก็ช่างมันแล้วมันก็มี x 2เป็นพื้นฐานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็คงพอจะเดาได้ว่า u 2มันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ u 2ก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยประมาณเนี้ย u 2ก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมวาดให้ดูให้เห็นภาพพจน์นิดนึงว่าu 2มันก็ประมาณนี้เนาะ คุณก็คงพอจะนึกออกว่า u 1เป็นยังไงนะ u 1ก็จะประมาณนี้ใส่เข้าไปให้มันเต็มที่หน่อย เนี่ย u 1ก็จะประมาณนี้นึกออกไหมเนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องหาทางตกแต่งรูปให้สวยๆอีกทีนึงอันนี้วาดไปสอนไปวาดไปแล้วพยายามอธิบายให้มันละเอียดขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าเราก็ไม่ต้องไปสนอกสนใจอะไรเลยจะดึงจะยืดไปทางซ้ายไปทางขวาเดี๋ยว u ลบกันเดี๋ยวเครื่องหมายมันออกมาเองนะครับแล้วแรงที่เกิดเนี่ยทีนี้แรงที่เกิดเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูว่าแรงมันเป็นบวกเป็นลบมันเป็นบวกเป็นลบยังไงนะครับแรงมันเป็นบวกเป็นลบยังไง นะครับ โอเคอันนี้แผ่นนี้เดี๋ยวผมเอาพอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับแผ่นนี้นะครับก็คือให้คุณเห็น concept ว่า ไอตัว mechanics เนี่ย concept แบบโบราณเนี่ยนะครับก็คือดึงเป็นบวกกดเป็นลบนะครับในขณะที่ finite element เนี่ยตั้งแกนนะครับตั้งแกนแล้วว่าไปตามแกนที่ตั้งไว้ นะครับก็คือไปทางขวาเป็นบวกไปทางซ้ายเป็นลบ นะครับก็คือไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะครับ concept finite element เนี่ยคือ based on แกนที่เราตั้ง นะครับแต่ในขณะที่กลศาสตร์ของคุณเนี่ยต้องมาบอกเฮ้ยดึงเป็นบวกกดเป็นลบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะทำงานแบบเวกเตอร์ยากในขณะที่ finite element ทำงานกับเวกเตอร์ทำงานกับอะไรเดี๋ยวไปใช้ NumPy แล้วมันจะง่ายนะครับ <laughs> นะอันนี้เราบอกคุณไว้ล่วงหน้าก่อนว่ามันเป็นระบบระเบียบอย่างนี้แล้วพอมันเป็นปัญหาใน2มิติใน3มิติอะไรก็ based on แกนที่ตั้งไว้นะครับสบายๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นระบบอันเดียวกันหมดนะครับ